สวัสดีครับลูกเพจ ลูกเพจเข้ากันมาหรือยังเนาะ สวัสดีครับลูกเพจ อ่ะใครได้ยินเสียงแล้ว กดหนึ่งให้หน่อยนะครับ เช้าวันนี้มีทีมงานอีจันเดินทางไปทำภารกิจหลายที่มากๆนะครับ อีกภารกิจหนึ่งก็จะเป็นตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอาเซียนนะครับถามว่าเรามาทำอะไรกันยังไงนะครับก็ณวันนี้หุยสวัสดีครับคุณอรสา นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ คนพิการนะครับ อ่าได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับอ่ะนี่บรรยากาศ นี่เป็นร้านกาแฟของ พี่ๆร้านกาแฟจากบาริสต้าที่เงียบที่สุดแต่ส่ง มอบความสุขเสียงดังให้มากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ร้านพี่ๆที่เขาเป็น อ่าเขาเรียกว่า คนพิการทางแบบ การได้ยินนะครับ สวัสดีค่ะทีมงานเพจอีจันนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ อ่าวันวันนี้นะครับ เราก็ นี่ นี่ครับ วันนี้เราให้มาดูบรรยากาศนะครับคือวันนี้นะครับทีมงาน อย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เพจอีจันนะครับได้ร่วมงานกับ ทางพี่ๆเซเว่นนะครับแล้วว่าพี่ๆเซเว่นเนี่ยก็ ใจดีมากๆในการที่มอบ เครื่องออกซิเจนให้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเครื่องแล้วก็ชุด พี พี อี เป็นอีกเป็นจำนวนมากซึ่งวันนี้นะครับเราก็ เดินทางทีมงานเพจอีจันนะครับแล้วก็พี่ๆเซเว่นเดินทางมาที่มูลนิธิ สากลเพื่อคนพิการเพื่อมามอบอีกส่วนหนึ่งให้กับคนที่นี่นะครับ นี่บรรยากาศเต็มไปหมดเลยนะครับมีพี่ๆสื่อมวลชนอุ้ยโทษนะครับ นี่อ่า นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่า คือมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการเนี่ยครับหรือว่าทำไมเราถึงต้องเดินทางมาที่นี่นะครับ เพราะว่า คนพิการที่นี่ก็ถือว่าเป็นคนเปราะบาง แล้วก็ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน ซึ่งทางอีจันแล้วก็เซเว่นนะครับ ก็เล็งเห็นความสำคัญตรงจุดนี้ เราก็เลยเดินทางมามอบ เครื่องออกซิเจน หน้ากากอนามัย แล้วก็ชุด พี พี อี ให้กับคนที่นี่นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ต่างๆ อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับ นี่บรรยากาศในการ ทำงานร่วมกัน อืม เราซึ่งนี่เป็นชุด พี พี อี ที่ทางเพจอีจัน แล้วก็เซเว่นนะครับ มามอบให้กับ มูลนิธิเพื่อคนพิการ ที่นี่นะครับ เพื่อเอาไปส่งต่อให้กับคนที่ทำงานช่วยเหลือ สังคมเช่นกัน อ่า นี่นะครับ โทษครับ นี่ก็เป็นเครื่องออกซิเจนนะครับ ที่ทางเพจอีจัน และ เซเว่นนะครับ ทำงานร่วมกัน ชื่อภายใต้โครงการคนไทยไม่ทิ้งกันกับสังคมอีจันนะครับ เราอยู่เคียงข้างกันนะครับ อ่า แต่ละ แต่ละ แต่ละเครื่องออกซิเจนเราก็จะมีรหัสนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสหนึ่งสี่สามนะครับ นี่ อ่า นี่ ตอนนี้พี่จันก็กำลังอธิบายนะครับว่าการใช้ชุด พี พี อี เนี่ยต้องต้องใช้ยังไง ตอนนี้นักข่าวอีจัน เปรียบเสมือนเป็น บุคลากรด่านหน้าไปอีกแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับ อ่าลูกเพจครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะครับ ตอนนี้ทางเพจอีจันและก็ทางทีมเซเว่นเนี่ยครับ ร่วมด้วยช่วยกันทำโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน มอบเครื่อง ออกซิเจนนะครับ ให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วก็ แล้วก็ชุด พี พี อี นะครับ มามอบให้กับมูลนิธิ สากลเพื่อคนพิการครับ นี่ โทษนะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในการทำงาน ร่วมกันนะครับ ซึ่งทางเพจอีจันนะครับ ก็จะเดินทางไป เรื่อยๆ พร้อมกับเซเว่นเพื่อเดินทางไปมอบให้กับ บุคคลที่ ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็ต้องการเครื่องออกซิเจน แล้วก็ชุด พี พี อี ต่างๆนะครับ อ่าตอนนี้ลูกเพจ อยู่ที่ไหนกันบ้าง พิมพ์บอกทางทีมงานหน่อยครับ ว่าตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนอะไรยังไงบ้างนะครับ ต้องเล่าให้ทางลูกเพจฟังแบบนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าทางเพจอีจันแล้วก็ทางเซเว่นเนี่ยครับ ร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อส่งต่อ แล้วก็มอบความสุข แล้วก็ช่วยเหลือ ในช่วงเวลานี้ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ทางพี่จันก็กำลังอธิบายให้ฟังนะครับว่าการที่ ใช้เครื่องออกซิเจนเนี่ยมันควรต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าแต่ละคนที่ ไม่คาดคิดว่าจะตัวเองจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว ในอนาคตอาจจะต้องได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคำว่าออกซิเจนด่วนเนี่ยหมายถึงว่าทีมงานอีจันนะครับ ตอนตอนเช้าๆเราก็ทำงานกันปกติ แล้วพอตกเย็นมาเราก็แปลงร่างใส่ชุด พี พี อี เดินทางไปมอบออกซิเจน ด่วนเป็นม้าเร็ว ให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ รอบๆกรุงเทพนะครับ หรือปริมณฑล ซึ่งวันนี้นะครับก็ทางเพจอีจันแล้วก็ทาง เซเว่น ที่ทำงานร่วมกันในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ได้เดินทางมาที่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการครับ เพื่อมอบเครื่องออกซิเจนนี่ครับ เพื่อมอบออกซิเจนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็พร้อมชุด พี พี อี แล้วก็หน้ากาก ในการทำงานในครั้งนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในการ ทำงานร่วมกันกับเซเว่นแล้วก็อีจันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทาง ทีมงานจะพาไปคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ ที่ทำงานณตรงนี้นะครับ ขอขอคุยด้วยนิดนึงขอคุยขอขอไลฟ์สดคุยด้วยนิดนึง ขอไลฟ์สดคุยด้วยนิดนึงได้ไหมครับ ได้ได้ ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตรงเขาเรียกว่ายิ้มสู้คาเฟ่นะครับนี่บรรยากาศของพี่ๆที่ทำงานกันอยู่ตรงนี้ก็คือร้านคาเฟ่จากบาริสต้าที่เงียบที่สุดและส่งมอบความสุขเสียงดัง มากนะครับ จะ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 พูดได้ยังไงดี อ๋อ
แต่ว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อโอเค
ได้ค่ะน้อง
อ่ะพี่ ถามถามได้เลยใช่ไหม
อาจจะไลฟ์สดอ่าเขาจะไลฟ์สด
อ๋อ
เราก็พูดไป
<laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินโอเคชื่อชื่ออะไรครับ
นะ
ชื่ออีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
อี
อ่ะถือเลยก็ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ชื่ออีฟ อยากให้โปรโมทร้านตรงนี้หน่อย ตรงนี้มันคือมันคือที่ไหนฮะ ตรงตรงนี้คือคือที่อะไร
อ๋อชื่อชื่อชื่ออีฟค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟยังไง
ร้านกาแฟยิ้มสู้คาเฟ่
ร้าน
อ่านปาก
อ่านปาก
อ๋อ อ่านปาก อ๋อ โปรโมทร้านกาแฟ
อ๋อชื่อร้านกาแฟ
โปรโมทร้านกาแฟเราอ่ะเออ
ชื่ออีจูคาเฟ่ค่ะ
เป็นร้าน
ก็มันจะมี
เดี๋ยวให้ทางคุณพี่ดีกว่า
อ่าอ่า
พูดพูดคุยเชิญชวน
ได้ยินไหม ของเราเป็นร้านเอ่อ ยิ้มสู้ยิ้มสู้คาเฟ่อ่าบอกงี้นะยิ้มสู้คาเฟ่แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกอาชีพให้กับคนพิการอาเซียน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ของเรามีเอ่อที่ทำทำด้วยก็จะเป็นคนพิการทางการได้ยินที่อยู่หน้าบาร์เป็นบาริสต้าเราพูดทำนองเนี้ย อ่ะ พูดได้ไหม
คาเฟ่ค่ะ
เอออืม
โอเค ได้ครับ ขอขออีกรอบหนึ่ง
เปิดโอกาสให้กับคนพิการได้มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ย
โอเค อ่าห้าสี่สามไปเลยครับ
อ่า ยิปจูคาเฟ่ค่ะ เป็นบาริส ต้า แล้วก็ผู้พิการค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ก็นี่เป็นไม่เป็นไรครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับของมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะครับ นี่ซึ่งตรงนี้มันอยู่ที่อมรินทร์ซอยสามสิบเก้านะครับ ที่เดินทางมาสำหรับคนที่ เปิดที่นี่เพื่อให้กับคนพิการ ได้มีอาชีพได้มีงานทำนะครับ ซึ่งทีมงานอีจันก็ได้กินกาแฟของที่นี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็รู้สึกแบบโหแบบ ก็ก็ดีใจที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในในการแบบอุดหนุน นะครับ นี่นี่บรรยากาศของ การทำงานของที่นี่ด้วยนะครับ ไม่ได้มีแค่ร้านคาเฟ่นะครับ อันนี้เป็นมูลนิธิมูลนิธิที่ใหญ่พอสมควร ซึ่งก็จะมีของที่จากน้องๆมูลนิธิที่นี่ ทำงานกัน แล้วก็เอาของมาขายกันที่นี่นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ โอเค คือตอนนี้นะครับ พี่ที่ทางเราเห็นอยู่นะตอนนี้ เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นประธานมูลนิธิเพื่อคนพิการ คนคนนี้แหละครับที่เป็นคนที่ผลิตกาแฟที่อยู่ภาคเหนือนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เดินทาง
เรื่องแรกนะที่สำคัญ
ตอนนี้ก็เดินทางมาที่
สุดสำหรับคนหูหนวกนะฮะก็คือ
กรุงเทพเพื่อมาเปิดมูลนิธิ
เราให้บริการล่ามภาษามือผ่านระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นหมายความว่าคนหูหนวกถ้ามี
แล้วก็เพื่อให้ กำลังใจแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนพิการที่นี่นะครับ
มือถือ iPad ใสติดตัวนะฮะ แล้วมีระบบ สี่จี ใช้งานเนี่ย คนหูหนวกก็สามารถคุยกับคนหูดีได้ โดยผ่านล่าม ที่ให้บริการผ่านระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะอันนี้ช่วยคนหูหนวกได้มากนะครับ เรื่องที่สองเราเน้นเรื่องการฝึกอาชีพให้กับ คนพิการนะครับ เนื่องจาก คนพิการเนี่ย มี อยู่ในประเทศไทยนะฮะ สามล้านคนแต่มีงานทำเนี่ย เพียงแค่สองแสนคนนะฮะ เพราะฉะนั้น งานใหญ่ก็คือทำยังไงที่เราจะ ช่วยให้คนพิการเนี่ย มีงานทำแล้วสามารถเลี้ยงตัวเองได้โดยเฉพาะ คนพิการในชนบทเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นเรื่องศูนย์ฝึกอาชีพ นะของเรา ในต่างจังหวัดนะถ้าในกรุงเทพเราก็จะเน้นเรื่องการทำอาหาร เหมือนใน ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเพื่อช่วยให้ คนพิการมีงานทำนะมีรายได้ เลี้ยงตัวเอง นะ เรื่องที่สามที่เราทำก็เป็นเรื่องการศึกษา นะที่นี่เรามี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะ สำหรับเด็กพิการนะฮะคือเตรียมความพร้อมเด็กพิการที่เป็นเด็กเล็กนะ ให้มีความพร้อมที่จะเข้าไปเรียนต่อ ในโรงเรียนทั่วไปได้ นะเพื่อ เขาจะได้มีความพร้อมใน สมรรถนะด้านต่างๆที่จะ ไปเรียนกับบุคคลทั่วไปนะครับ เรื่องสุดท้ายเราก็จะมาเน้นเรื่อง สอนเรื่องการทำอาหาร นะขนม นะครับเพราะเรามองว่า ธุรกิจอาหารและขนมเนี่ยนะ มันจะยั่งยืนยงไม่ว่าจะมีวิกฤต เศรษฐกิจมีวิกฤตอะไรก็ตามอย่างเช่น โควิดครั้งนี้นะ ไม่กระทบอาหารมากเท่ากับ อย่างอื่นนะอย่างอื่นนี่เจ๊งหมดนะแต่อาหารคนยังต้องกินต้องใช้ถึงจะ ตกลงไปครึ่งหนึ่งแต่มันก็ยังมี คนกินคนใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่า เรื่องธุรกิจอาหารเนี่ย เราจะต้องสนับสนุนให้คนพิการทำนะเพราะอย่างอื่นคนพิการตกงานหมดเลยฮะ นอกจากเรื่องอาหารอย่างน้อยก็ ขายได้บ้าง มีกินบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นสี่เรื่องสำคัญที่มูลนิธิเราทำซึ่งเราก็จะเน้น งานที่ไม่มีคนอื่นทำนะถ้าคนอื่นเขาทำอยู่แล้วเราจะไม่ไปทำนะ เราจะทำไอ้ นวัตกรรมใหม่ๆเช่นตอนนี้ เราก็พยายามขอความร่วมมือจากสภาดิจิทัลว่า จะ ทำยังไงที่จะ ให้ระบบดิจิทัลเนี่ย มัน access หรือให้คนพิการใช้ได้โดย ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคในอนาคตนะเพราะทุกวันนี้ เราต้องมาดัดแปลงพัฒนาใหม่นะฮะเพื่อให้คนพิการเข้าไปใช้เว็บไซต์เข้าไปใช้อะไรต่างๆ แต่ต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราจะร่วมมือกับกระทรวง ดิจิทัลนะแล้วก็สภาดิจิทัลแล้วก็เครือข่ายคนพิการว่า จะทำยังไง ให้ดิจิทัลเนี่ยมันเอื้อกับคนพิการตั้งแต่แรก นะอันนี้จะเป็นประโยชน์มากเพราะว่า โลกมันกำลังก้าวไปสู่ โลกดิจิทัลแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ส่งเสริมคนพิการด้านนี้เราจะมีปัญหา และเรามีประสบการณ์ว่า เมื่อเราสนับสนุนคนพิการเรียน ไอ้พวก coding เนี่ยนะฮะ คนพิการก็สามารถพัฒนาแอป เช่นตอนนี้คนพิการเราก็สามารถทำที่เราเรียกว่า smart farm ก็หมายถึงว่าเขานั่ง wheelchair เนี่ยเขาจะไป รดลงรดน้ำอะไรก็ไม่ได้ นะเขาก็เลยต้องพัฒนาระบบ ใช้แอป นะ ถ้ามันบอกว่า ต้องการน้ำเขาก็กดนะ ผ่านระบบแอปเพื่อ ให้ รดน้ำแล้วก็ดูผ่าน ระบบแอปทั้งหลายเนี่ยก็มีการใช้แรงงานคน ครั้งเดียวตอนเก็บเกี่ยว นะอันนี้ก็จะ ช่วย ประหยัด แล้วก็สามารถที่จะ มีรายได้เลี้ยงชีพนะตอนนี้เราก็ พยายามทุ่มเทเรื่องไอ้ smart farm นะ
อืมนะคะ โอเคเรียนถามทางเพจอีจันนิดนึงค่ะถึงความร่วมมือวันนี้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ ได้ได้
อ่า
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ ฮะ เจอเฟกเหรอ ออกใช่ไหม
ครับ เรื่อง ความร่วมมือ นะครับกับ เครือข่าย ซี พี เนี่ยเราได้รับความเมตตากรุณาจาก เครือ ซี พี มาโดยตลอดนะในความร่วมมือทำงานเรื่องคนพิการนะรวมทั้ง การจ้างแรงงานคนพิการตามระบบสัดส่วน นะแล้วก็ ถึงไม่ได้ใช้ที่บริษัท ของเครือ ซี พี เองก็ส่งมาช่วยเครือข่าย ของคนพิการ เครือข่ายของทหารผ่านศึกนะซึ่งอันนี้ก็ก็ต้องขอบคุณเครือ ซี พี ที่ กรุณามาโดยตลอดแล้วโดยเฉพาะครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทาง เซเว่นอีเลฟเว่นนะที่เข้ามานะมีส่วนร่วมนะในการที่บริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนซึ่งเป็นความต้องการของคนพิการ อยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่มีโควิดนะฮะเพราะว่าคนพิการติดเตียงเนี่ยบ่อยครั้งเขาก็จำเป็นต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนอยู่แล้วยิ่งมาช่วงโควิดนี้ นะความจำเป็นในการ ใช้เครื่องผลิตออกซิเจนเข้าไปช่วยเนี่ย ก็ยิ่งมีความจำเป็นมากแล้วยิ่ง เรามีการตั้งศูนย์ นะเพื่อที่จะรับดูแลคนพิการโดยเฉพาะ นะเนื่องจาก ศูนย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะ รับดูแลคนพิการได้ นะความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ย ก็ยิ่งมีความจำเป็นนะที่เราจะต้องนำไปใช้ตาม ศูนย์ center ที่รองรับ คนพิการที่ติดโควิดนะแล้วก็มาอยู่ในศูนย์ที่เราตั้งขึ้นนะ
ถามทางอีจันว่าถามอีจัน ในส่วนของพี่จัน ใช่ค่ะ จะพูดนะคะ ค่ะ ทางอีจันก็ เราทำงานทำงานเพื่อลูกเพจอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับความเมตตาจากทาง ซี พี ดีกว่า ที่ว่าพอเห็นเราขาดแคลนอะไร หรือว่าเราต้องการอะไรที่มันเหนือเหนือกว่าฝ่าแรงเราอะค่ะ ทางเซเว่นก็เข้ามาช่วยทำให้โครงการต่างๆที่เราดูแลลูกเพจในช่วงโควิดช่วงนี้เดินไปได้อย่างอย่างแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะ อย่างการมาวันนี้ก็คือได้ได้มาเจออาจารย์นะคะ แล้วก็ให้เห็นว่าโอเคเซเว่นช่วยเหลือคนพิการ ซึ่งในในในส่วนของอีจันอะทำส่วนนี้อยู่แล้ว เราทำคลิปอีจันด้วยคลิปเราจะต้องมีขึ้นตัวหนังสือเป็นซับไตเติลอันนี้จริงๆก็เพื่อ คนที่ต้องการอ่านแล้วเขาสื่อสารได้อะค่ะ เราก็จะพยายามทำอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ที่เรา concern อยู่แต่นี้ถ้าวันนี้ได้มาเจอกันแล้วนะคะ
ขอโทษนะคะ ขออีกตัวเข้า เข้าหน้ากล้องหน่อยอะค่ะ ขอเมื่อกี้ใหม่หน่อยนะคะ
อ๋อ โอเค พี่ต้องพูดใหม่เหรอ
ไม่คือคือเมื่อกี้ตอนที่คุยกับอาจารย์อะค่ะที่บอกว่าปกติเราช่วยคนพิการอยู่แล้วแล้วก็มันมีขึ้นซับทีนี้พี่หันไปนะคะ
เราสามารถเป็นธรรมชาติก็ได้นะ คือสื่อพี่อาจจะธรรมชาติมากก็จะโดนลืมโอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่าในในความร่วมมือระหว่างอีจันเซเว่นนะนะคะ แล้วก็ต้องต้องขอบคุณมากๆเลยที่สนับสนุนกัน แล้วก็มีความเมตตาช่วยช่วยทุกครั้งที่เราขาดแคลนนะคะ แล้วก็ในการมาครั้งนี้วันนี้ก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ ขอให้ ให้ผ่านพ้น
ขอบคุณมาก
ผ่านโควิดกันไปได้ด้วยดีด้วยทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่า ยังไงเครื่องออกซิเจนเครื่องผลิตออกซิเจนกับชุด พี พี อี ยังไงช่วงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็น อ่า มันสำคัญถึงขั้นช่วยชีวิตเนาะมันสำคัญปกป้องที่จะทำให้เราผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างปลอดภัยยังไงให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยฮะ
โอเคครับ นี่ก็คือ บรรยากาศในการทำงานร่วมกันในในครั้งนี้นะครับสำหรับ ทีมงานเพจอีจันแล้วก็ เซเว่นนะครับ กับโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน
โฆษณาหน่อยสิคะ
อันนี้กำลัง Live อยู่ในเพจค่ะอาจารย์พูดได้เลยค่ะเชิญชวนให้ซื้อยังไงก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยโฆษณา
ขอคุกกี้คนพิการอร่อย
อันนี้เป็น เป็นคนละรสกันเนาะ
นะครับ
มีสามรสค่ะ
มีสามรส
อ่า
อ๋อเป็นคุกกี้
เห็นเห็นอันนี้นะเขาอ่านว่ายิ้มสู้เด้อ
อ๋อยิ้มสู้
อาจารย์ทำยิ้มสู้ดิ
ยิ้มสู้
ยิ้มอ่า
อ่า
ต้องอย่างนี้ เราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยิ้มไว้ก่อนนะอาจารย์นะ
อ่ายิ้มแล้วก็สู้อ่
อ่า โอเค
อ่า
า
อันนี้ก็
มีรสอะไรบ้างครับ
อันนี้จะอาจารย์ค่ะรสอะไรบ้าง
ก็มีรสเนยนะคะแล้วก็คุกกี้
เนยแล้วก็
mix แล้วก็คุกกี้ธัญพืชเอ่อโดยคนหูหนวกเป็นคนผลิต
ช็อกโกแลต
อื
ทั้งหมดเลย
ม
แล้วก็ใช้ไขมันไม่มีไข
ไม่มีไขมันทราน
ไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ
อ๋อกินแล้วไม่อ้วน
กินกินแล้วอ้วนไหม อ้วน
ถ้า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มแล้วก็สู้อ่า
แล้วก็สู้ อ่าวันนี้ได้คำเด็ดไปนะคะจะฝากให้ลูกเพจเนาะเมื่อเช้าจันโพสต์ถามไปเลยว่าถ้าเราจะต้องให้กำลังใจตัวเองอ่ะวันนี้อยากพูดคำว่าอะไรมีคนมาเม้นประมาณพันกว่าคนภายในเวลายี่สิบนาที วันนี้จันก็ได้คำไปแล้วค่ะยิ้มค่ะ
<laughs>
สู้ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะอาจารย์ยังสู้นะน้องๆน้องๆที่เขาทำนี่เขาก็ยังสู้เนาะ
ค่ะค่ะสนใจติดต่อได้ด้วย
สนใจคุณแบงค์อุดหนุนไหมคะ เอาสักเท่าไหร่ดีคะเดี๋ยวเราเอาไปฝากอาสาที่ที่ทำแพ็ค
ได้ครับ ได้ครับ
ไอไอดีไลน์นะคะ
ของเรา
แอดคาเฟ่ยิ้มสู้ค่ะ
อ๋อ นี่ไง
แอดคาเฟ่ยิ้มสู้
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือสนับสนุนกันค่ะช่วงนี้สถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งต้องอดทนนะคะอดทนมากๆกินคุกกี้รอก็ได้ค่ะ ไม่ขายค่ะฉันไม่ขาย
ขอบคุณครับ
ค่ะถ้าอยากให้ช่วยขายของบอกเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็บรรยากาศของพี่ๆในการทำงานร่วมกันนะครับ อ่าก็จะมีพี่ๆสื่อมวลชนจากหลายๆสำนักนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ อย่างนั้นก็ ต้องขอขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับที่ติดตามตั้งแต่ทีแรกนะครับวันนี้อีจันแล้วก็พี่ๆเซเว่นที่ทำโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันมามอบเครื่องออกซิเจนแล้วก็ชุด พี พี อี หลายชุดเลยครับรวมถึงหน้ากากอนามัยให้กับมูลนิธิสากล เพื่อคนพิการนะครับซึ่ง อยากจะบอกว่า คนพิการที่นี่เขาก็ได้รับเชื้อ โควิด สิบเก้า เช่นกันสิ่งที่เรามอบให้ณวันนี้เขาก็จะไปส่งต่อให้กับ กลุ่มคนพิการเปราะบาง ทุกที่เช่นกันนะครับขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับที่ติดตามกันในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ